สวัสดีครับท่านผู้ชม พบพ้อกับผมครับ อีกเช่นเคยพี่น้อง บ่าวหัวเถิกครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมา โอ้ย พี่น้อง อาทิตย์กว่าๆ มื้อนี้ก็มีแนวมานำเสนอพี่น้อง อีกคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> นี่ ในกระปุก ในกระปุก นี่ ในกระปุก ทายกันว่ามันคืออีหยังพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิไปเปิดผอบ <laughs> พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เพื่อสิได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่ผมลงไป พี่น้องก็สิได้เห็น หรือว่าเป็นการเปิดการมองเห็น ก็สิได้เห็นคลิปก่อนหมู่พี่น้อง เอาเป็นว่า เปิดกันเลยพี่น้อง เฉลยกันเลย นั่นก็คือส้มปลาโดพี่น้อง ส้มปลาโดก็คือแหนมปลา แหนมปลาชะโด ปลาชะโดบ้านเฮานี่แหละ ไทบ้านเอิ้นปลาโด ของฝากจากอุดรพี่น้อง อ้ายเพิ่นเมือบ้านตอนสงกรานต์ซื้อมาฝาก นี่ เห็นไปบ่ล่ะ เป็นแล้วล่ะ ส้มปลาชะโด หรือว่าแหนมปลาชะโดนั่นเองพี่น้อง ร้านนี้แซ่บที่สุดเพิ่นว่า ตอนปีใหม่บ่ได้กิน มันเหมิด เพิ่นเลยบ่ได้ซื้อมาฝาก แต่ว่าเพิ่นกลับสงกรานต์ปีนี้เพิ่นซื้อมาฝาก เหลือหลาย ส้มปลาชะโด ส้มปลาโดก็คือ เป็นการเฮ็ดส้ม เป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง อีสานเฮาก็สิมีปลาแดก ปลาร้าเนาะพี่น้อง การถนอมอาหารไว้ถ้ากินโดนๆ การเฮ็ดส้มนี่คือกัน ก็สิมีส้มเนื้อ ส้มหมู ส้มงัว ส้มปลา หม่ำปลา จ่อมปลา กุ้งจ่อม ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ย หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ เอาออกมาพี่น้องเบิ่ง มันเป็นแบบใด ส้มปลาโด หรือว่าแหนมปลาโด ปลาชะโด นั่นแหละพี่น้อง อันเดียวกัน ขออนุญาตเก็บก่อน นี่พี่น้อง สิเป็นเนื้อขาวๆ ปลาชะโดก็คือ โตมันก็สิคล้ายๆ ปลาค่อ หรือว่าปลาช่อนนั่นเอง เป็นปลาตระกูล เขาเอิ้นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์พี่น้อง ต้องพากันฟ้าวกิน <laughs> เดี๋ยวมันสิกินปลากินหยังเหมิดก่อน เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ คือกินได้ซุอย่าง กินปลาน้อย ปลาเล็ก ปลาใหญ่ กินได้ซุอย่างพี่น้อง นี่คือปลาชะโด เพิ่นเอามาเฮ็ดส้ม เว้าหลายหลาย พี่น้องว่าบ่กินจักเทื่อ นี่พี่น้อง พริกสด โรยลงไปเลย สิกินได้บ่เผ็ด <laughs> <laughs> แล้วสิซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปลาชะโด อุ้ย พี่น้อง หอมห่วยๆ เนื้อล้วนๆ เนื้อล้วนๆ นะครับพี่น้อง เนื้อล้วนๆ นี่สีให้พี่น้องเบิ่ง หอมพี่น้อง คันคนเฮ็ดเป็นนี่ก็คือหอม ถ้าเฮ็ดบ่เป็น คนเฮ็ดบ่เป็นก็สิออกกลิ่นแบบโอโอจักหน่อย สิแปลให้พี่น้องฟังว่าจั่งใดภาษาไทย โอ ก็คือสิมีกลิ่นคาวจั่งซี้นะพี่น้อง กลิ่น <laughs> ผู้ใดแปลได้คอมเมนต์ข้างล่างเด้อพี่น้อง คำว่าโอนี่ภาษาไทยเขาเพิ่นแปลว่าจั่งใด ผมก็อธิบายบ่ถูกกัน เอ้า ย่องพี่น้อง ย่อง เดี๋ยวสิซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ สิ แน่นเลยพี่น้อง เนื้อแน่น เนื้อขาว เป็นแล้ว เป็นแล้วก็คือมันเปรี้ยว เปรี้ยวแล้ว <laughs> ภาษาอีสานเอิ้นมันเป็นแล้ว ส้มแล้ว ส้มแล้ว เปรี้ยวแล้ว การที่สิฮู้ว่ามันส้มไป คือเบิ่งน้ำมันจะออกมาหลายออกน้อย ถ้าออกหลาย เนื้อขาว ส้มแฮง <laughs> อันนี้พอดีพี่น้อง เอา แกล้มกับบักพริกหน่วย แซ่บๆ เอา มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันโลดครับผม กับผมบ่าวหัวเถิก เอา ลุยพี่น้อง ลุย มันก็แซ่บแล้วพี่น้อง ร้านนี้ร้านนี้แซ่บที่สุด อ้ายเพิ่นว่า อ้ายเฮ็ดงานนำกัน ยังเป็นคนอุดร คนอุดร นี่คือส้มอุดรนี่พี่น้อง ส้มปลาอุดร อยู่อำเภอสร้างคอม ของฝากจากอุดร แจ่มบักพริกสด นี่จะออกรสเปรี้ยวๆ คือกันกับส้มงัวส้มหมูนี่แหละพี่น้อง ส้มปลา ข้อดีของส้มปลาดุกก็คือ หนึ่งเลย บ่มีก้างพี่น้อง เนื้อล้วนๆ เป็นเนื้อล้วนๆ ขออนุญาตยกเข้าพี่น้อง เป็นเนื้อล้วนๆ บ่มีก้าง แล้วก็กลิ่นบ่แฮง คือส้มปลาบ้านเฮา ส้มปลาขาว ส้มปลาซิว ส้มปลาจ่อม แซ่บหอม บางคนเพิ่นก็สิมักแบบว่ากินสุก ก็ขออนุญาตพี่น้องผู้ใดที่บ่กินดิบนะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคล ก็ขอโทษขออภัยนำผู้เพิ่นที่บ่กินดิบ คันผู้ใดกินก็มาโลดพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวโลดนี่ กับหอมกับพริกสด มันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย หอมพริก <coughs> แล้วก็มีผักแหนม ผักกระเฉด ผักกระเฉดบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ผักกระเฉดก็คือใบกระถิน เป็นภาษากลาง <laughs> คนอีสานเอิ้นผักกระเฉดพี่น้อง อุ้ย ตาอ่อนซ้อนนี่พี่น้อง เบิ่งตอน มันแซ่บเหมือนที่ว่าบ่มีก้างเลยพี่น้อง มันเนื้อล้วนๆ เนื้อล้วนๆ เลยพี่น้อง คือจวดๆ โลด ลง เนื้ออีหลี ส้มปลาชะโด อุดร อำเภอสร้างคอม นี่แหละ นัมเบอร์วัน เพิ่นว่าเป็นสินค้าโอท็อป อ้ายเพิ่นว่า <laughs> เขาหูดเลยพ่อพี่น้อง หนังก็สิเหนียวจักหน่อย ส่งพี่น้อง แต่ซอสนี่ก็คือได้อีกรูปแบบหนึ่ง แซ่บอีกแบบหนึ่ง เผ็ดบักพริกอะไรพี่น้อง พันเลย เผ็ดบักพริกไหมพี่น้อง พริกกะเผ็ดเผ็ด <laughs> เอา นี่เอา ตัวตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ พอแล้วก็ได้ ลองหนังออกกัน คำนี้ไง โอ้ เผ็ดบักพริกพี่น้อง ว่าไปแล้วก็ลืมแนวแก้แล้วพี่น้อง <laughs> กินของคาว ของสด ลืมหมดเลย นักแล้ว กินยามแลง ขออีกจักคำนะพี่น้อง ก่อนสิลาไป ขอตอน โอ้ ร้อนๆ ยังไง เบิ่งพี่น้อง แน่นๆ เลยเนื้อ เนื้อล้วนๆ เนื้อแน่นๆ แบบสุดยอด เอา พี่น้อง อีกจักคำ ขอคำนี้ไง ก่อนสิลาพี่น้องไป สุดยอด ความแซ่บ เอาเนี่ย เอา คำนี้ให้พี่น้องนะครับ คำนี้ไง ไป สุดยอด บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง คือว่าอ้ายเขาเจ้าสิซื้อมาฝาก <laughs> ก็สงกรานต์กับปีใหม่เลยกินเทื่อนึง อยู่แถวร้อยเอ็ดบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมี แถวอำเภอจังหารก็น่าสิมีครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ไปเบิ่ง บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดรสชาติเป็นแบบใด อันนี้ก็กินอยู่ อ้ายลาวซื้อมาฝากประจำ รสชาติถืกปากแซ่บเลยครับพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวขอลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าสิมีหยังมาชวนพี่น้องกินข้าวอีก มานำเสนอพี่น้องอีก ติดตามด้วยครับ คลิปนี้ผมบ่าวหัวเถิกขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ